สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองพี่น้องนี่ หลังจากที่เขาเบิ่งงัวน้ำเรามาแล้วเขาก็มาเบิ่งหมูพี่น้องบัดนี้ ที่เด้อพี่น้องเด้อ ที่พาพี่พาน้องมาเอาลูกหมูพี่น้อง
เข้าไปใกล้ๆ
เพราะว่าเราอยากขาย
เครื่องใหญ่
ลูกหมูอยู่ลูกหมูหลายหลายพี่น้องนี่ เป็นหมูป่าก็มีพี่น้อง
หมูพื้นบ้านเขาก็มี
หมู ขาวก็มี
ครับ
นี่ครับ
ชามไส้เลียด คุณอะรู้คุณ
นี่เบิ่ง
ครับผม
อันนี้เป็น
แม่เป็นแม่พันธุ์ครับ
แม่พันธุ์ดิเนี่ย
ครับผม
หมูป่าพี่น้องเบิ่งดังเงาๆหลังแผงกากซาก
คุณนะแม่พันธุ์ ครับนี่แม่พันธุ์
เป็นหมูป่าแท้ว่าซั่นละวัน
ครับ
นี่ครับแม่พันธุ์3 ตัว
ครับผม
พอพันธุ์นั่นเราขายไปแล้วว่าซั่นว่า
ค่ายไปแล้วครับค่ายไป
โอ้มีแม่พันธุ์อยู่3 ตัว
ครับค่ายไป4,700
โอ้นี่ก็เป็นหมูรุ่น
ครับผม
หมูรุ่นก็มี
หมูลุ้นก็มีหมูลุ้นก็ขายมักตัวเดียวก็ขาย
โอ้
เอาไปหั่นนะ
นี่ครับเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ครับ
ต่ำสุดราคาเท่าไหร่หมูน้อยเขานี่ หมูป่าเอาหมูป่าก่อน
เอาตั้งแต่นี้ครับเอาตั้งแต่โตมันครับ
ถึงจะตัวโตเป็น
ครับผม
เอาพอที่เปื่อยๆได้บอกว่าราคามัน
อันนี้ ครับ
จากร้อย
ครับผมต้องมาคุยกันเลยครับบ่มีปัญหา
โอ้มาคุยกันอยู่คอก
ครับผมอันนี้แม่พันธุ์นะครับ
อันอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
แม่พันธุ์
อันนี้เป็นหมูขาวนี่พี่น้องนี่
ครับอันนี้แม่พันธุ์อย่างนี้ครับเบอร์หู้คนนี้บ่
หมูขาวอย่างดีโอ้มี
เบอร์
หมูจากฟาร์มใหญ่
ครับ
เป็นแม่พันธุ์จากฟาร์มใหญ่มานี่พี่น้องนี่
ซื้อ ครับ ฟาร์มใหญ่เลยเบอร์หู้มีสองข้าง ครับผม
มีเบอร์หูเบอร์อย่างติดอย่างดี ซึ่ง มันก็ให้ลูกขาวแล้วพี่น้องนี่เดี๋ยวไปเบิ่งลูกมันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ สามสายเลียด
นี่ครับ นั่นลูก กำลังน่าฮักพี่น้องนี่
พูดนะสุมนึงนะอยู่ปุ่น สุมนึงนะ
นี่ครับ
เพียสุมนะครับ
อันนี้เป็นลูกหมูป่า
หมูปลาครับผม
นี่ครับพี่น้องเบิ้งลูกหมูป่า เอ๊ะกำลัง น่าฮักน่าซังเลยพี่น้องเนี่ยเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนี่ย
เอาไปหั่นก็ได้
ผู้ใด อยากเอาไปต่อยอดเด้อพี่น้องเด้ออยากเอาไปเลี้ยงไว้ ขุนไว้ให้มันใหญ่ๆจังหน่อย อยากได้ก็มาเอาน้ำเล้าพี่น้องเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้หน้าคลิปให้พี่ให้น้องโทรหาเราเอา อยากได้ก็มาเอาพี่น้อง
อยู่เยี่ยงกับปลาส้มนี่แหละ
ครับ คอกเราฟาร์มเราก็อยู่เยื้องๆกับครัวป่าสมนี่แหละพี่น้องนี่
ของเก่านี่แหละ
ตรงข้ามกันนี่แหละ นี่ครับ หมู กำลังงามกำลังงาม
มึงเรื่องยังคนข้างล่างเนี่ย
อีกเดือนหนึงนี่พอดีเลย
ครับยังบ่ทันได้พอเดือนนี่นะครับ
พุ่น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 
สุ่มหมูข้าวหมูลิ้นน่ะ อาจารย์กี้ถอยลูก
พี่น้อง มาเรียกเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้หมู บ่ว่าสิเป็นหมูป่าพี่น้องนี่ แล้วก็หมูบ้าน หมูบ้านเขาก็มีหมูขาวนี่ ปาดหมูน้อยหลายๆ
แต่สุ่มหมูข้าวให้ตัวละพันกว่า
นี่ครับปาด
ตัวดำมันก็หมูปลาตัวดำ <laughs>
หมูป่ากับหมูขาวเล่นน้ำกันเซ้ยวะ <laughs> โอ้เขาท่าเขาท่า พอพันเราขายออกไปแล้วพี่น้องว่ามันหายแล้วท่านว่า
ครับ
หายอะไรก็เลยบ่ อยากให้มันมาทับ
ไอ้
มันสิลำบากเจ้าของ อันตรายกับเจ้าของ
มันมีห้องที่กัดเจ้าของ เลยใช่พอพัน
ผู้ใดอยากได้หมูน้ำเราก็เดี๋ยวโทรมาติดต่อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าผมที่แปะเบอร์โทรไว้หน้าคลิปนั่นล่ะพี่น้อง พิกัดก็อยู่พี่ละทางหนองตะกร้าหมู่5ตรงข้ามกับครัวปลาสมเขานี่ล่ะพี่น้อง กำลังงามๆเลยพี่น้องนี่หมู สาวน้อย แล้วก็สิมีหมูน้อยๆนี่พี่น้อง อายุบ้านในพอเดียนเทีย
ครับพอทันได้พอเดือน
หลายพี่น้องนี่ เป็น30-40 ตัวพุ่นละพี่น้องนี่
ครับผม
พุ่น แล่น้ำกันย่อยๆย่อยๆอยู่ มื้อนี้ตำรวจบ้านพาพี่พาน้องมา หาซื้องัวแล้วก็มาหาซื้อหมูพี่น้องนี่ ผู้ใดอยากได้หมูก็ให้โทรมา เบอร์อยู่หน้าคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าคลิปใหม่จะค่อยพ้อกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านเราก็ให้ถือเลขถือเบอร์ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองอังถงล้นถงคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ